ได้เล่าได้พูดว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วยายก็บอกไปว่า อยากจะให้นายกเถอะใครที่เป็นช่วยแก้ปัญหานี้ให้หน่อย มันถูกลงจริงๆ ยายยังรู้เลย แถวบ้านยาย 30 บาท ถ้าเป็นก้อนก้อนละ 200
นั่นไง
เออ
คือในชีวิตของคนคนหนึ่งในวัย 80 ปีเนี่ยเขาไม่ได้จะมีที่พึ่งในชีวิตซะเยอะซะแยะนะคะหรือว่ามากมายสักเท่าไหร่นายกเป็นเหมือนที่พึ่งเดียวของประชาชนนะคะถ้าวันนี้เนี่ยปัญหานี้ไม่ได้ถูกได้รับการแก้ไขมันจะบานปลายไปถึงไหนในวันแรกนะคะที่คุณแพทองธารชินวัตรได้ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะเชื่อว่าหลายคนเนี่ยเกิดความหวังในใจนะว่าจะสามารถปราบปัญหายาเสพติดได้เพราะคุณพ่อเคยทำไว้
ค่ะ
อืม
แต่ว่าวันนี้ผ่านไปเกือบครึ่งปีแล้วนะคะก็ยังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงเราก็ยังเห็นเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดอยู่ทุกวี่วันเลย
กุ้งกิ้งเนี่ยทำได้แค่พูดนะแต่อุ้งอิงเธอเป็นนายกเธอต้องทำได้ดีกว่าฉันพวกเราทำได้แค่นำเสนอว่าปัญหาเนี่ยมันอยู่ตรงนี้หวังว่าวันนี้จะมีคนเอาเสียงคุณยายไปบอกนายกอุ้งอิง
ค่ะ
ครับ
ว่าวันนี้กุ้งกิ้งเนี่ยพูดถึงเธอว่าให้เธอเร่งรีบในการจัดการแก้ไขปัญหานี้ให้เร็วเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นยายกุ้งกิ้งเนี่ยมันก็พูดทุกวัน
ค่ะ ค่ะ
เล่าทุกวันเรียกชื่ออุ้งอิงทุกวันจะได้เอาเวลาไปทำงานอย่างอื่นบ้างปัญหาบ้านเรามันไม่ได้มีแค่ยาเสพติดหรอกคุณผู้ชมแต่ว่าในเรื่องของการมาก่อเหตุเนี่ยเราก็ต้องฟังอีกด้านหนึ่งกันหน่อยคือไอ้ป๋อเนี่ย ฉันสะกดอารมณ์มากเลยนะคุณผู้ชมเวลาที่เห็นคนทำกับคนแก่แบบนี้ป๋อเขาบอกว่าไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้ทำอะไรคุณยายเลยค่ะ
ยังไงอะทำไมพี่ถึงเข้ามาใน
ตินเลยนะแบบนี้
นายกอุ้งอิงเรียกคุณไม่ได้ยินฉันต้องเรียกใครอะเรียกพ่อคุณเหรอ
โอ้โห
คุณทักษิณเหรอคะจันทร์ส่องหล้าตื่นมาตอนเช้าออกกำลังกายคุณทักษิณดูข่าวช่องอะไรอะลองเปิดผ่านมาอมรินทร์หน่อยได้ไหมคะดิฉันเรียกชื่อคุณบ่อยมากอยากให้ช่วยแก้ไขปัญหาในฐานะพ่อนายกค่ะแนะนำลูกหน่อยว่าตอนสมัยคุณอยู่แก้ไขยังไงเพื่อพี่น้องประชาชนค่ะ
ขอให้ลงมือทำได้เลยนะคะเรื่องนี้เนี่ยมันสามารถทำได้ทันทีเหมือนกับที่เคยพูดไว้บนเวทีหาเสียงที่อุดรนี่ก็ผ่านมานานแล้วนะคะควรที่จะได้รับการปราบปรามทุกจังหวัดจริงๆในประเทศไทยเพราะว่ามันลุกลามไปทุกหย่อมหญ้า
ครับ
อีกหนึ่งเหตุการณ์ยังคงยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดค่ะมีพระรูปหนึ่งเขาเอาผ้าเหลืองเนี่ยบังหน้าไม่จำวัดค่ะไปจำอยู่โรงพยาบาล
เอา
หนำซ้ำยังไม่พอนั่งเสพยาอยู่หน้าโรงพยาบาลควันขโมงไม่เกรงใจญาติโยมที่มาหาหมอเลยค่ะ
จังหวัดแล้วนี่
ค่ะ
ได้อาชีพแล้วออกจากผ้าเหลืองไปเลยค่ะ ออกไปทำมาหากินเอาเสียงเพลงไปแลกเงินเนาะขอทานเขายังมีคนที่ร้องเพลงเอาเสียงเพลงแลกเงินเลย
วันนี้พกไง
อย่ามาเอาผ้าเหลืองหากินแบบนี้
ค่ะแต่ก่อนจะออกไปหากินรับโทษก่อนนะ
ครับ โอ้โหบางคนบอกเนี่ยก็เพราะว่าใส่ผ้าเหลืองอยู่นี่ไงกำลังทำมาหากินอยู่
อุ๊ย
ไม่ได้สิ
ไม่ใช่นะ
เจ็บปวด
ญาติโยมจะกราบใครก็ไม่สบายใจนะครับเดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวคุณผู้ชมช่วงหน้าไปงมหอยกันดีกว่าชาวบ้านบอกว่างมหอยเป็นอาชีพเป็นปกติเลยแต่ตกกระจายครับรอบนี้ไปเจอร่างของหนูน้อยนะครับเป็นทารกถูกห่อด้วยสรงยัดกระเป๋าสะพายจุดธูปเทียนสะกดวิญญาณทิ้งลงคลองครับ
อะไรอะถุง
ลกที่อยู่ในผู้หญิงอ่ะ
ที่กระเป๋ามีธูป ถูกจุดแล้ว1ดอก เทียนนะครับ1แท่ง
แก้ไอขับเสมหะ ดำดำยาแก้ไอน้ำดำตราเสือดาว ยาสามัญประจำบ้าน อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
นี่เลย ยาแก้ไอตราเสือดาวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว แก้ไอขับเสมหะ ชุ่มคอ ยาแก้ไอต้องตราเสือดาว
โกโก้มิกซ์จากเนเจอร์กิฟต์
มี L-Carnitine มีวิตามินเกลือแร่
และมีคอลลาเจนพร้อมวิตามินซี เช้ากินเนเจอร์กิฟต์ก่อนนอนกินเนเจอร์กิฟต์โกโก้มิกซ์โกโก้มิกซ์โกโก้มิกซ์จากเนเจอร์กิฟต์
ตื่นก็กินเนเจอร์กิฟต์เที่ยงก็กินเนเจอร์กิฟต์ถึงตอนเย็นก็กินเนเจอร์กิฟต์อยากกินเนเจอร์กิฟต์ที่ไรเธอก็ชงมาให้อยากกินเนเจอร์กิฟต์ที่ไรเธอก็ชงมาให้
เนเจอร์กิฟต์ดื่มอร่อยดื่มได้ดื่มดี
เมื่อก่อนการเสียวฟันเป็นปัญหามาก ดีที่เทพไทยมีสูตรช่วยลดการเสียวฟัน ตอนนี้เสียวฟันก็ลดลง แถมรู้สึกปากสะอาดอย่างที่ล่ำลือกัน ที่คุ้มมากคือหลอดหนึ่งใช้ได้นานเกือบ 6 เดือนเลยครับ เทพจริง เทพไทย
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
Vanish ทาคราบหนัก เบื่อกับคราบหนักที่ผงซักฟอกอย่างเดียวเอาไม่อยู่ไหม ทำให้ยากขึ้น ให้คราบแก้วมังกรแห้งติดเสื้อ หมดห่วง แค่เติม Vanish พลัง Oxy Action ช่วยขจัดคราบหนักโดยไม่ต้องขยี้ ดูนี่ ส่วนคราบตกค้างหลังใช้แค่ผงซักฟอก ใช้ Vanish เพียง1ช้อนกับผงซักฟอก พลัง Oxy Action เข้าสลายคราบที่ซักออกยาก ใช้ Vanish กับผงซักฟอกทุกครั้ง Vanish ให้การขจัดคราบยากเป็นเรื่องง่าย
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน ขนาดใหม่ 450 ml
เฮโมวิตโก มีวิตามินและเกลือแร่รวม 15 ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ 1 เม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ฉันเชื่อในความมุ่งมั่นของเขา HiQ 1 Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติก เอกสิทธิ์เฉพาะและมีวิตามิน B12 เพราะความตั้งใจจะพาเขาไปได้ไกลกว่า HiQ 1 Plus Super Gold
สนับสนุนโดยแก้ไอขับเสมหะดำดำยาแก้ไอน้ำดำตราเสือดาวยาสามัญประจำบ้านอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยายันฮีวิตามินวอเตอร์ถูกคิดค้นขึ้นโดยโรงพยาบาลยันฮียันฮีวิตามินวอเตอร์
8:18 นาทีค่ะคุณผู้ชมเรื่องสลดรับปีใหม่หมาเนี่ยยังรักลูกของมันเลยเหตุการณ์นี้น่าเศร้าสลดใจนะคะเพราะว่ามีชาวบ้านเนี่ยเขาไปงมหาหอยแต่สิ่งที่เจอไม่เจอหอยเจอเด็กน้อยทารกกลายเป็นร่างไร้วิญญาณอยู่ในน้ำค่ะ
นี้ได้เหมือนกันหมดครับ
กลับมาบ้านเราค่ะคุณผู้ชมเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับรถเก๋งเหมือนกันแล้วดูเหมือนว่าปราจีนบุรีส่งท้ายวันที่ 5 มกราคมในการนับ 10 วันอันตรายน่าจะต้องนับศพเพิ่มค่ะ แค่คนละอำเภอเท่านั้นเองอะค่ะ
ค่ะ ยังอยู่กันที่ศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีนะคะก่อนที่เราจะมีงานมงคลเนี่ยบางคนบอกมีมารมาผจญนะ
โอ้
เกิดขึ้นบ่อยค่ะคุณผู้ชมคู่รักหนุ่มสาวคู่นี้คือผู้ชายเนี่ยเขาเป็นพลทหารพาแฟนสาวไปหาพ่อแม่กำลังวางแผนว่าจะแต่งงานกันค่ะแต่ปรากฏว่าจังหวะที่ขี่รถกลับออกมาจากบ้านพ่อแม่เกิดหลับในค่ะพุ่งชนเข้ากับเสาไฟฟ้าตัวพลทหารเองดับสลดยังไม่ทันได้แต่งงานค่ะ
โห
เจ้าหน้าที่พยายาม
เสียใจด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะวันนี้มีคนหนึ่งไม่อยู่ใช่ไหมแต่ว่ามีเรื่องที่ดีมากๆที่เขาต้องรู้สึกเสียดายแน่ๆเพราะว่าครั้งนี้พี่เกียงมาชวนไปดูบอลเดี๋ยวพวกเราไปกันทิ้งคนไม่มาเอาไว้ข้างหลังดีกว่าสวัสดีค่ะพี่เกีย
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีคร
ง
ครับสวัสดีนะคร
ับ
โอ้โห
ับ
ได้ข่าวว่า
ต้องพิเศษแน่ๆ
ที่นั่งเนี่ยเหลือน้อยเต็มที
ใช่
และไปดูทีมรักของพี่ต้นด้วย
โอ้โหแล้ววันนี้คุณใส่เสื้อหงส์มาเลยอ่ะ
ใช่นะครับ เมื่อวานเขาเสมอโคตรทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
อ๋อ
นะครับจะบอกว่ามีแฟนอมรินทร์นะครับที่เป็นแฟนลิเวอร์พูลนะครับอยากให้อมรินทร์เนี่ยจัดทริปไปอังกฤษนะครับไปดู2แมตช์ใหญ่ของลิเวอร์พูลนะครับเพราะว่าปีนี้
เตะกับใครพี่เกียง
แต่กับแมนซิตี้ไปเยือนแมน
โอ้โ
โอ
ซิตี้เขา
้
ห
บอกจะไปถล่มมันล้างแค้น
แมตช์ใหญ่จริง
แล้วกลับมาบ้านเจอนิวคาสเซิล
โอ้โห
นะครับ 2เกมที่จะไปวันที่ 22 ถึง 28 กุมภาพันธ์นะครับ
ว้าว
22 ถึง 28 กุมภาพันธ์นะครับ
โอ้เดือนหน้านี้แล้ว
ปลายเดือนหน้า
ใช่นะครับใครสนใจต้องโทรมาเพราะว่าตอนนี้เหลือแค่8ที่นั่งนะครับเราขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นมาให้ดูนะครับ
โอ้
แต่ที่นั่งเองเหรอพี่เกียงถ้าเกิดนับพวกน้องอีก3ได้ป่ะ
8 นับถามก็เหลือ
เหลือ5เดี๋ยวเราเกาะล้อไป
5 คือตอนนี้มีคนเข้ามาซื้อนะครับ12ที่เหลือแค่8นะครับเราจองไปแค่20ที่นะครับ
โอ
แล้วเราจะไป10สุดยอดสถานที่ที่ไม่เคยมีใครจัดนะครับ
้ ไปไหนบ้างคะพี่เกียง
ไปไหนบ้างนะครับก็คือไปเยี่ยมบ้านเกิดสตีเวนเจอร์ราร์ดนะครับที่ชื่อว่าวิสตันวิลเลจ
โอ้โห
ขับรถออกไปเลย15 กิโลไม่
เหรอ
เคยมีใครจัดไปนี่เป็นรายการแรกนะครับอันที่2คือ เมื่อ100 ปีที่แล้วครับสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยมีออฟฟิศอยู่นะครับ100 ปีที่แล้วทำเป็นที่ประชุมตอนที่เขาขายทิ้งทำเป็นผับร้านอาหาร
เอาเหรอ
เราจะไปกินที่นี่ชื่อว่าเดอะแซนดอนเช็คได้ครับเดอะแซนดอนนะครับเราจะไปทานกันนะครับจากนั้นนะครับเราจะไปที่ผับที่ชื่อว่าเดอะอัลเบิร์ตผับอัลเบิร์ตผับเนี่ยรวมแฟนเดนตายของลิเวอร์พูลไว้
โอ้โห
โอ้โห
เวลาจะแข่งบอลนะแฟนเดนตายจะมารวมกันแล้วร้องเพลงด่ามารดาแมนยู
ต้องมาที่นี่นะ เอาแต่พี่เกียงเป็นแมนยูไม่ใช่เหรอ
ก็ทั้งนี้เป็นแฟนลิเวอร์พูลบ้างก็ได้
อ๋อ สลับได้
จากผับจากบ้านเกิดจากห้องประชุมนะครับเราจะมีความโรแมนติกคือไปล่องเรือแม่น้ำเมอร์ซี่ไซด์ ดูความงามของเมืองลิเวอร์พูลที่เขาบอกว่ามันเหมือนชนบทในน่าน
โอ้โห สองฝั่งนี่คือแบบว่า เห็นโบสถ์เห็น
เมือง
ใช่
หมู่บ้าน
หงส์ทั้งนั้นเลย
ใช่ใช่วิหาร
เออ
นะครับจากนั้นนะครับเราจะไปทัวร์สนามแอนฟิลด์คือบอลแข่งเราก็ไปดูอีกวันเราไปทัวร์สนามเดินเล่นข้างในนะครับ
ครับ
ยังไม่จบนะครับเรามีไปผับของแท้ของสี่เต่าทองในอดีตยุค 60 ที่สี่เต่าทองเล่นคอนเสิร์ตจริงๆจอห์นเลนนอนพอลแมคคาร์ทนีย์ริงโก้ส้ตาร์จอห์นแฮริสัน
อืม โอ ระดับตำนาน
มีแต่คนชอบนะเนี่ย
ของแท้เลยนะครับไปกินไปเที่ยวไปดื่มกันแล้วก็ไปดูซิว่าผับที่สี่เต่าทองเล่นที่แรกเนี่ยเป็นยังไงนะครับ
อืม
จากนั้นแล้วครับเราจะไปภัตตาคารที่เจอเก้นคล็อปกุนซือคนก่อนเนี่ยเขาชอบไปนั่งเจี๊ยะปึ่งทานข้าว
อย่างนี้เรามีโอกาสจะได้เจอเขาไหมพี่เกียง
ไม่แน่เหมือนกันนะ
อ่
โอ้ย
เขามีรูปประกอบนะ
า
ตามรอยเลย
ครับนี่แล้วก็ที่เมืองลิเวอร์พูลจะมีตึกหอคอยคู่เป็นโดมนะครับเป็นหอสมุดบนหอคอยมันจะมีนก2ตัว
ครับ
นกลิเวอร์พูลตัวเมียกับตัวผู้ตัวผู้เป็นนกทหารปกป้องเมือง
เขาเป็นนกหรือเขาเป็นหงส์พี่เกียง
เป็นนก
เป็นนกนะ
อ๋อ
หงส์เนี่ยเขา
นี่ถ้ามีคนหนึ่งมาเขาไม่ยอมเลยนะเนี่ย
ก็ต้องบอกว่าหงเท่านั้นเลยนะ
หงส์เขาเรียกกันเองเขาอะไรให้ไปดูไฮโซ
อ๋อเหรอ ความจริงมันคือนกเหรอใช่ไหม
แล้วเรารู้ได้ไงตัวไหนตัวเมียตัวไหนตัวผู้
เออ
นกตัวหน้าเป็นนกทหารดูแลปกป้องเมืองตัวเมียเป็นนกตัวเมียเป็นนกเศรษฐกิจดูแลเศรษฐกิจ
อ๋อ อ่า
อ๋อ
นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับเราจะไปร้านที่นักเตะลิเวอร์พูลชื่อว่าแฮสคาร์ฟนะครับชอบไปซื้อเสื้อผ้ามาใส่กัน
อืม
10 สุดยอดนี้ขอยืนยันนะครับว่าไม่เคยมีใครบ้าจัดไปครบขนาดนี้
โอ้โห
แต่แน่นอนว่า2เกมใหญ่แมนซิตี้ลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็ลิเวอร์พูลเจอนิวคาสเซิลเนี่ยห้ามพลาดนะครับขึ้นเบอร์มาเลยนะครับนี่ใครสนใจนะครับ22ถึง18 กุมภาพันธ์นะครับโทรศัพท์มาที่หมายเลข 081 801 2382 ย้ำอีกทีนะครับ
โอ้ อืม
081 801 2382 นี่
เออนี่
ครับ
นะครับ
ขึ้นเบอร์เลย
อ๋อ
ผมรับโทรศัพท์เองทุกสายให้ข้อมูลครบใช่นะครับ
แจกแจงเลย เออ
แล้วก็นำทัพเอง
ค่ะ
หูพี่เกียงถ้าเกิดว่าน้องอ่ะเป็นแฟนลิเวอร์พูลนะสักครั้งหนึ่งในชีวิตน้องจะไป
ใช่
คือดูลิเวอร์พูลอะไปดูกับใครก็ได้แต่ไปดูแล้วมี10สถานที่สุดยอดที่ไม่เคยมีใครพาไปเนี่ยต้องรายการนี้นะครับ
อืม แล้วจะบอกคุณผู้ชมว่าแต่ละสถานที่ต่อให้เราไปเอง
เขาให้เข้าป่ะ
อาจจะไปไม่ได้
ให้เข้าอ๋อใช่ใช่เขา
ถ้าไปเองเขาไม่ให้เข้าใช่ไหมบางที
ต้องเป็นกรุ๊ปแล้วต้องมีคนบรรยายก็คือเรานะครับลิเวอร์พูลเป็นนกในนิทานยังไงเดี๋ยวมาเล่ากันนะครับแต่บอกให้เลยนะครับว่าต้องรีบตัดสินใจเพราะว่าตอนนี้เหลือเวลาแค่4วัน
เออ อืม
4วันตั๋วเครื่องบินจะหมดแล้วนะครับต้องไปทำวีซ่าซึ่งยังทันอยู่
ค่ะ
กี่คนนะพี่เกียงขออีกที
อืม
20 คนเท่านั้นตอนนี้ได้12แล้ว
8
อ่า
เหลืออีก8
8ที่
8 ที่
ที่
โอ๊ย
เดี๋ยวไปต่อในรายการกีฬาก็จะบอกงี้อีก
ใจสั่น อยากไป
ถ้าคุณต้นเขาอยู่นะเขาน่าจะหนีงาน
เออ
ไม่พลาดแล้วนะ
ไปแหละ อ๋
น้องว่าเขาน่าจะไปนะ
นี่ไงเขาหมดโควต้าวันหยุดนี้แล้วเนี่
เอาไปไม่ได้ละ
เหรอ
ยเขาไปวันหยุดปีใหม่อยู่เพราะนั้นเขากลับมา
เขาไปหยุดดูแดงเดือดไง
คือปีนี้ลิเวอร์พูลจะเป็นแชมป์แล้วแต่คุณไม่อยากเป็นส่วนหนึ่งของการจะเป็นแชมป์หรอกเหรอ
เดี๋ยวตอนนี้เรารู้ว่าเหรอเขาเป็นแชมป์แล้ว
อยากเป็น
เขาน่าจะเป็นแชมป์ครับแต่เมื่อวานเขาแชมป์นิดนึงเพราะเขาเสมอโคตรทีม
แล้วพอพี่เกียงพูดแบบนี้นะเดี๋ยวคอยดูนะเจ้านั้นกลับมานี่ตัวใหญ่กว่าเดิมอีก
อ๋อ ยืดติดพับพับพับงี้เลย
ยืดเลย
นี่จบไปนะครับ 081 8012382 นี่เบอร์ผมในการรับงานนะครับ บินพาแฟนอมรินทร์นะครับ ไปเที่ยวอังกฤษกัน
พี่เกียดูแลเองเหรอฮะ
หันหลังหน่อยสิพี่เกียงหันหลังเคสมือถืออ๋อสีแดงสีแดงลิเวอร์พูลได้เหมือน
ใช่ นี่ สีแดงสีแดงสีแดง
คือดูแลผู้ร่วมทริปทุกคนเอง
กัน
ใช่
บรรยายเองพาไปกินไปเที่ยวเองเลย
ใช่ ทุกสถานที่ภัตตาคารผับเพิบล่องเรือเดี๋ยวบรรยายทุกอย่างหมด
โอ้โห
พี่เกียงน้องขอถามถ้าสมมุติว่านอกเหนือจากคนไทยอ่ะคือรายการเรา World Wide Web มากนะคุณผู้ชมมีชาวต่างชาติที่เป็นคนไทยแต่เขาไปอยู่ต่างประเทศอ่ะเขาอยากไปร่วมจอยทริปด้วยได้ไหม
ไปได้เดี๋ยวพูดภาษาอังกฤษให้
โอ้โห
คนไทยนี่แหละ
โอ๊ยไปได้สิ
แต่ว่าอยากไปคือไปเที่ยวเองมันไปไม่ถูกไงแต่อยู่ต่างประเทศ
ได้ บางคนไปแล้วไม่ดูบอลเราคืนค่าตั๋วบอลให้หลายหมื่น
อ๋อ
อ๋อ
บางคนอยู่อเมริกาจะไปทริปนี้เขาบินจากอเมริกามาเจอกับเราที่ลอนดอน
ก็จะใกล้กว่า
โอ้
ได้หมดเลย
ย
เออ
ใช่
อยากซื้อให้น้องชายเป็นของขวัญวันเกิดน้องชายกิ้งอ่ะชอบลิเวอร์พูลมากแล้วเขาบินไปเขาอยู่อเมริกาพี่เกียงแล้วเขาชอบถามกิ้งว่าเวลาพี่เกียงจัดทริปพาไปดูอย่างเงี้ยคนที่อเมริกาไปจอยด้วยได้ไหม
อ๋อ ได้สิไ
สบา
ซื้อทัวร์
ด้ทั่วโลก
ย
จากที่นี่แล้วไปเจอกัน
เลย ใช่นะครับขอเพียงแค่มาโทรศัพท์มาคุยก่อนว่าเงื่อนไขใดเป็นยังไงบ้างจะบอกให้เลยว่าเรายอมได้หมดเลยนะครับต้องโทรศัพท์มาคุยก่อนนะครับแต่ที่สุดท้ายนะ
ถ้าใครติดตามพี่เกียงรวมทั้งติดตามรายการหลังจบข่าวอรุณอมรินทร์จะรู้ดีว่านี่ตัวจริงนะ
ค่ะ บ้าบอคอกีฬา
ใช่ครับ
ระดับฟุตบอลนี่คือลากกันตั้งแต่เจอเก้นคล็อปยังไม่เกิดอ่ะ
แล้วทำทริปแบบไม่เหมือนใครในประเทศไทยเลยนะครับนี่
อ๋อ ย้ำเบอร์อีกทีค่ะพี่เกียง
081-801-2382 ผู้หญิงถ้าโทรศัพท์มาจีบผมไม่รับโทรศัพท์นะครับผมรับแค่เรื่องงานอย่างเดียว
โอ้โห
ค่ะ
รับเองทุกสาย
อ่ะ
ครับ
นะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
พลาดไม่ได้นะ
แจกแจงคลิปถ้าเกิดอันไหนไม่รู้เนี่ยก็สามารถตอบได้เลยทันทีว่ากินที่ไหนดูอะไรบ้างตลอด7วันเต็ม
แล้วคนนี้เขาตัวจริ่ง
ใช ใช่แต่ที่สุดท้ายนะครับอมรินทร์ทีวีจัดเองนะครับบิน22กุมภาพันธ์นี้กับ28กุมภาพันธ์นี้
มาเถอะ
ๆค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมรีบโทรเลยนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากดูรายละเอียดต่อเดี๋ยวพี่เกียงต่อเนื่องเลยนะ
ใช่
เดี๋ยวส่งพี่เกียงไปบ้าบอคอกีฬาต่อเลยนะคะใน34ไลฟ์สไตล์แต่ว่าตอนนี้เรามาบำรุงผมกันก่อนและตัวจริงที่มาบอกได้เลยว่าคนนี้เนี่ย